สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีตัวแอม Yamaha รุ่นใหญ่นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น เก้าจุดหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ วี สองศูนย์หกเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นแอมรุ่นใหญ่นะครับ มาหาเราแน่นอนครับ มันมีแต่เครื่องเสียทั้งนั้นที่มาหาเรานะฮะ อันนี้พี่ เอฟ ซี จากทางกรุงเทพนะฮะส่งมาซ่อมกับเรานะครับผม บอกว่าเครื่องนี้เนี่ยเคยซ่อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ พี่เขาเขียนรายละเอียดมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับ บอกว่าเครื่องเนี้ยซื้อมาหลายปีแล้วเคยเสียซ่อมมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าการล่าสุดคือใช้งานปกติ แต่พอเปิดแล้วมันติดอยู่ๆก็ดับไปนะครับ ตัวนี้ ช่วยให้ดูในส่วนของ เอฟ เอ็ม ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ยากมากก็ช่วยดูให้ด้วยนะฮะ แน่นอนครับผม แต่ละเครื่องมาหาเรามียากมากแล้วก็ยากมากๆครับผม ไม่มีเครื่องง่ายเลยนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดฝาแกะให้ดูภายในของตัวเครื่องนะครับ ว่ามันเป็นยังไงสำหรับตัว Yamaha เครื่องนี้นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็เปิดไม่ติดอยู่แล้ว เบื้องต้นเราจะแกะดูภายในตัวเครื่องก่อนนะครับ เพื่อดูว่ามันอยู่ในสภาพปกติไหม สามารถที่พอที่จะเปิดเครื่องได้หรือเปล่านะครับ กลัวมันเสียหายมากกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่าอาจจะมีความเสียหายภายในนะครับ แต่เราไม่รู้ ทีนี้เราต้องแกะดูก่อนนะครับผม ว้าว แกะเข้ามาแล้วไส้ในไส้แน่น ไม่ใช่ไส้ในไส้มันแน่นจริงๆครับผม ก็คือเมนบอร์ดนี่เบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็ชุดขยายเนี่ยสำคัญคือหม้อแปลงครับผม ขนาดใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เป็น เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ข้างอาจจะเป็นข้างละ ข้างหนึ่งห้า ข้างหนึ่งสี่นะครับสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของชุดขยายเสียงนะครับแต่ว่าบอร์ดนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดจากความชื้นนะครับผมเห็นไหมฮะมันเริ่มกัดกินตัวบอร์ดแล้ว สภาพด้านในของตัวเครื่องก็เมนบอร์ดเนี่ยสำคัญครับผม ส่วนมากจะโดนความชื้นนะครับ โดนแมวฉี่ใส่โดนฉี่หนูอะไรพวกนี้ฮะ ที่สามารถกัดกินตัวบอร์ดได้นะครับผม หรือไม่ก็ความชื้น หรือว่าไม่ก็น้ำหยดลงเครื่องนะครับผม ถ้าดูใกล้ๆนะครับผม คือสภาพมันก็สาหัสสากันแล้วนะครับผม เริ่มแย่นะฮะตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับผม หนักหนักต้องบอกว่าหนักอยู่เหมือนกันครับ ปัญหาของเครื่องนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นที่ตัวเมนบอร์ดนะครับผม ที่มีอาการตัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ ตรวจเช็คเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า มันมีอะไรจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ สวัสดีครับมาดูตัวเจ้า Yamaha RXV สองศูนย์หกเจ็ด กันต่อนะตัวนี้ ตอนนี้ผมแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ดูสิฮะใหม่เยี่ยมอ่องทุกอย่างนะครับผมอุปกรณ์สเปคเดิมทุกอย่างครับผมไม่มี modify เราจะเน้น standard ไว้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปเริ่ม step อื่นๆนะครับ นี่ บอร์ดนะครับผมเคลือบนะฮะน้ำยากันความชื้นให้ใหม่นะครับผมก็จะเห็นเป็นเงาๆนะครับ capacitor เนี่ยก็ของแท้ของดีเลยนะฮะสีทองนะครับผม อ่า น็อตที่ว่าเห็นไหมครับผม เงาแวบเลยนะครับ นะ ที่มันขึ้นสนิมนะครับก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันดูครับ อ่าเปิดติดแล้วครับผม แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ใช้งานได้ครับผมเห็นไหมฮะ อันนี้โหมด Audio นะครับผม นี่ครับใช้งานปกติดีๆเลยครับผม ตัวนี้ แล้วก็โน้ตตัวหนึ่งที่พี่เขาบอกก็คือให้อยากเช็คในส่วนของ เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับผม ถ้าไม่ยาก มากก็ช่วยดูให้หน่อยนะฮะ แต่ว่าเครื่องนี้ก็ยากมากจริงๆครับผมกว่าจะสำเร็จได้แบบนี้นะครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับการซ่อมเครื่องเสียง AVR ซึ่งตัวนี้เป็นระบบใหญ่เป็นระบบ เก้าจุดสอง เลย นะครับ โหมดเสียงต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมเทสให้ดูก่อน ตัวโปรแกรมโหมดเสียงพวกนี้ นี่นะฮะสัญลักษณ์ทุกอย่างนะฮะจะ โชว์ปกติเลย รุ่นใหญ่เสียงดี กระหึ่ม ใช้งานทุกโหมดเลยครับผม เจ็ด Channel นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอฟ เอ็ม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเทส รีโมทไปด้วยในตัวเลยก็ได้ จูเนอร์ นี่นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับตัว เอฟ เอ็ม ใช้งานปกติครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว test ในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ดูนะครับ โหมด เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะเดี๋ยวจะผมต่อเข้ากับช่อง เอ วี หนึ่ง นะฮะเดี๋ยวหมุนหา เอ วี หนึ่ง ก่อน เอ วี หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะฮะดูสัญลักษณ์นะครับผมเห็นไหมฮะ รับกันแล้วนะครับ ดี เอส พี ก็ขึ้นโชว์แล้วนี่นะครับผมมาแล้ว เร่งเสียงขึ้นหน่อย สมบูรณ์แบบครับผมตัวนี้ โอ เอส ดี ก็ขึ้นปกตินะเห็นไหม ครบหมดทุกฟังก์ชันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับตัว Yamaha อาร์ เอ็กซ์ วี สองศูนย์หกเจ็ด นะฮะรุ่น เก้าจุดสอง Channel ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็พร้อมส่ง กลับ นะครับ พี่เจ้าของเครื่องแล้วนะฮะ พี่ เอฟ ซี จากทางกรุงเทพนะครับผมส่งมาซ่อมนะครับเครื่องใหญ่มากหนักมากครับตัวนี้ รุ่นใหญ่ตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับ โอเคถ้าเครื่องเสียงพี่วิทยามีปัญหานะครับหรือว่าจะ โทรสอบถามพูดคุยนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะทั้ง Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับหรือ ช่องทางอื่นๆนะครับผมที่แนบไว้ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คงเสร็จสมบูรณ์แล้วนะเพียงพอเพียงแค่นี้นะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ